สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วครับกับเลเนอร์นะครับประจำวันนี้วันพุธนะครับที่ 4 เดือนกันยายนปี 2556 นะครับขณะนี้เวลา 10 โมงกับอีก 22 นาทีนะครับเช่นเดิมเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงินยูโรเทียบดอลลาร์นะครับถึงแนวโน้มวันนี้ว่าจะเป็นแนวโน้มในทิศทางไหนนะครับ สนับสนุนการ วิเคราะห์ครั้งนี้นะครับโดย Billion Forex นะครับ หลายๆคนถามมาว่า Billion Forex เป็นใครนะครับมาจากไหน Billion Forex เป็นโบรกเกอร์ไทยนะครับที่มี การบริหารงานโดยคนไทยนะครับอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับ Billion Forex ลองเข้าไปอ่านลองเข้าไปศึกษารายละเอียดกันได้นะครับสำหรับ Billion Forex ว่า เป็นยังไงนะครับ นี่ครับก็ถือว่า เป็นโบรกเกอร์แรกนะครับของไทยที่ทำให้ วงการ Forex ไทยนะครับเข้าสู่ระดับนานาชาติได้นะครับนี่ก็ลองสนับสนุนคนไทยดูนะครับสำหรับ Billion Forex ครับ เรามาดูนะครับถึงสภาวะวันนี้กันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อวานเนี่ยดอลลาร์ค่อนข้างค่อยๆปรับตัวแข็งค่าขึ้นในช่วงแรกของตลาดนะครับเมื่อวาน ทำให้ในฝั่งยูโรเองก็ร่วงลงนะครับจากข้อมูล จากดัชนีต่างๆนะครับซึ่งออกมาดีกว่าที่คาดการไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลดัชนีผู้จัดการฝ่ายผลิต จากสถาบันด้านการอุปทานนะครับก็ออกมาดีกว่าที่คาดการไว้โดยประมาณนะครับอยู่ที่ 55.7 ในเดือนสิงหานะครับสูงกว่าที่คาดการไว้ นะที่ว่าจะปรับตัวลงอยู่ที่ 54.0 นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่นะครับในรอบ 2 ปีนะครับ ก็อันนี้ ส่วนในด้านของสถานการณ์ของซีเรียนะครับ ประธานาธิบดีนะครับของสหรัฐนายโอบามานะครับ ก็ชนะเงื่อนไขเกี่ยวกับการสนับสนุนการโจมตีทางทหารกับซีเรียนะครับและเขาก็จะไปพบผู้นำของรัฐสภารวมนะครับทั้ง กรรมการบริหารด้านอาวุธนะครับ แล้วก็ทางด้านต่างประเทศรวมไปถึงคณะกรรมการบริหารหน่วยงานเรื่องการสืบราชการลับในค่ำวันนี้นะครับ ว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยที่บอกไปก็คือ 9 กันยานะครับรอตัดสินจากสภาคองเกรสอีกทีว่าจะมีการ ถล่ม จะมีการอนุมัติหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เขาเตรียมการไว้เฉยๆนะครับ เตรียมการเอาเป็นว่าเตรียมการครบมือแล้วนะครับ ถ้ารออนุมัติก็จัดเต็มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในช่วงของ วันนี้นะครับบ่าย 2:15 นะครับ ดัชนี ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของสเปนนะครับ แล้วก็มีบ่าย 2:45 ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการของอิตาลีนะครับ แล้วก็ยอดค้าปลีกด้วยนะครับ 6 โมง 4 โมงเย็นครับ ทั้งสเปนทั้งอิตาลีตัวเลขค่อนข้างดีนะครับ เศรษฐกิจโดยรวมค่อนข้างดี เดี๋ยวต้องมาจับตาดูตัวเลขอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับแนวโน้มจะเป็นยังไง ถ้าสเปนกับอิตาลีนะครับแนวโน้มดีเนี่ยก็มีโอกาสที่ในช่วงแรกนะช่วงบ่ายๆเนี่ยยูโรก็ อาจจะขึ้นนะครับ อาจจะขึ้นมานะครับ ส่วนดอลลาร์เองนะครับ ดอลลาร์สหรัฐเองก็มีข่าวตอนทุ่มครึ่งครับดุลการค้านะครับ แล้วก็ตีหนึ่งสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันจากการบันทึกของเฟดนะครับ อันนี้น่าสนใจนะ ช่วงดึกๆนะครับ ประมาณตีหนึ่งดูว่า จะมีแบบไหนนะครับ จะมีการผันผวนของราคา จะมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงทางไหน อันนี้ต้องติดตามกันนะครับ ว่า บันทึกนี้จะมีผลอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันต่อนะครับ เมื่อวานก็ขึ้นมามี new low นะครับ เมื่อวานมี new low ขึ้นมาทดสอบโซนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ลงมาเรื่อยๆมาชน 161.8 ใน 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กับ 4 ชั่วโมงก็เป็นโซน Divergence นะครับ มาแตะโซน Divergence แล้วก็ลูดขึ้นมานะครับลูดขึ้นมาในช่วงท้ายๆนะครับ ในช่วงรอบดึก มาดูจาก time frame วันกันก่อนนะครับว่ายังถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ยังไม่เห็นจุดย่อตัวอะไรมากนะครับ ยังไม่เห็นการขึ้นไป ย่อตัวนะครับ ขึ้นไปปรับฐานนะครับ ยังไม่มีเลยนะครับ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าราคาเนี่ยอาจจะลงนะครับ ถ้าเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีโอกาสสูงนะครับที่ราคาจะลงต่อ ถ้าดูจาก time frame day นะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าลงต่อแล้วจะไปที่ไหนนะครับ ก็บริเวณนี้ครับ ตอนนี้นะตำแหน่งนี้เนี่ยราคาได้มาชนบริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ นี่ครับถือว่าเป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญพอสมควรนะครับ ในโซนนี้นะครับซึ่งต้องรอดูว่าวันนี้เนี่ยราคาเนี่ยจะทะลุผ่าน โซนแนวรับนี้ไปได้หรือไม่นะครับหรือว่า อาจจะดีดมีสัญญาณบ่งบอกว่าจะดีดขึ้นไปเพื่อ ปรับฐานนะครับเพื่อ นี่ครับเอาแรงนะครับแล้วก็อาจจะลงต่อก็ได้นะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าให้มองเป็นขาลงไว้ก่อนนะครับ มาดูใน 4 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ4 ชั่วโมงนะครับ ยังเห็นการย่อตัวน้อยมากเลยนะครับเป็นแนวโน้มขาลงตลอดเลยนะครับ เนี่ยครับก็อาจจะพิจารณาดูตามแนวรับแนวต้านตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะรอดูนะครับถ้าราคาขึ้นมาตำแหน่งตรงนี้นะครับประมาณ 1.3 1.3173 นะครับว่าราคาเนี่ยจะถ้าขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยราคาจะเป็นยังไงนะครับประมาณ2โซนนี้ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวลบนี้ไปทิ้งก่อนนะครับ น่าจะประมาณ2โซนนะครับแล้วก็ 1.3179 นะครับว่าราคาเนี่ยถ้าขึ้นมาใน2โซนนี้มีสัญญาณกลับตัวหรือไม่นะครับถ้ามีสัญญาณกลับตัวก็ลองเซลมานะครับ ตำแหน่งแรกที่จะปิดก็คือ เอาตรงนี้ก่อนนะครับบริเวณนี้ก่อน ตำแหน่งที่จะปิดนะครับตำแหน่งแรกตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือ ที่เป็น new low นะครับของเมื่อวานก็คือประมาณ divergence zone 1.3139 นะครับตรงนี้ถ้าเรามองเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยมีการผันผวนอะไรมากจริงๆสมมุติว่า ดัชนีของสเปนแล้วก็อิตาลีดีมากจริงๆนะครับ <laughs> ถ้าดีมากจริงๆนะครับก็รอดูนะครับแนวต้านสุดท้ายนะครับก็คือโซนนี้แนวต้านสุดท้ายนะครับ ถ้าทะลุไปได้นะครับก็อาจจะ buy ตามนะครับ buy ตามอาจจะตรง low นะครับ Fibo low ตรงนี้นะครับ จาก1ชั่วโมงกันบ้างนะครับ1ชั่วโมงนะครับก็ถือว่ายังเป็น มองเป็นขาลงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จาก1ชั่วโมงนะครับ เราใช้ Fibo หาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยราคา พยายามยืนเหนือ ยืนต่ำกว่า 38.2 แล้วนะครับซึ่งถือว่า อาจจะขึ้นมาชนตรงนี้ก่อนนะครับ บริเวณ 50 นะครับหรือว่า ถ้าอะไรอย่างนี้ก็ 61.8 บริเวณโซนนี้นะครับ บริเวณ 2 โซนนี้ แล้วก็อาจจะลงนะครับดูสัญญาณกลับตัวนะครับในช่วง 2 โซนนี้เลย ตำแหน่งแรกที่จะมาปิดก็คือ โลตรงนี้นะครับ ประมาณโลของเมื่อวานนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็อาจจะมาปิดตรง Divergence โซนนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับใน 1 ชั่วโมง แล้วก็ 15 นาทีนะครับ15 นาทีก็เรามาหา Channel การเทรดนะครับใน time frame 15 นาที สังเกตได้เมื่อคืนรูดขึ้นนะครับ แสดงว่าก่อนที่ในช่วงรอบดึกๆนะครับ มีแรงซื้อนะครับ จากทางฝั่ง ยูโรเองนะครับ เอานี้เลยก็ได้นะครับ อาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปรอนะครับตำแหน่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่2 Divergence ตรงนี้นะครับ2ตำแหน่งนี้ ถ้าราคาไม่ผ่านนะครับ ถ้าราคาไม่ผ่าน มีสัญญาณกับตัว 2ตำแหน่งนี้นะครับ ก็เซลลงมานะครับ อย่าลืมดูแนวรับแนวต้านในช่วงเช้าด้วยนะครับ ว่าจะผ่านได้หรือไม่นะถ้าผ่านมาได้นะ ถ้าผ่านไปได้ก็ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ใน โลนะครับโลของเมื่อวานนะครับซึ่งเป็น new low นะ new low ไปแล้วนะครับ ก็ทดสอบเอามาทดสอบบริเวณนี้ก่อนนะครับ จาก time frame 15 นาทีอิงตาม 1 ชั่วโมง แล้วก็ 4 ชั่วโมงก็จะได้เป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้มีเฟดนะครับ การบันทึกสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ในช่วงตีหนึ่งน่าจะมีการผันผวนของราคานะครับ ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะครับ ก็ลาไปก่อนวันนี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ